สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหวยเลขไอ้มีที่มานะคะ มีที่มาเขาส่งมาให้แล้วค่ะ กะสิบ่ไอ้ปิดค่ะบ่ปิดค่ะ แต่ว่าตัวเน้นตัวเน้นเมื่อวันที่สิบห้าตัวเน้นให้ให้ในคนอยู่ในกลุ่มกลุ่มที่เสียเงินให้เพิ่นนะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นจะมาค่ะ แต่มื้อนี้ให้ให้ตัวเดียวก่อนค่ะ ให้ให้เลขสามตัวก่อนค่ะ ให้เลขสามตัวก่อนนะคะอ่ามื้อนี้ให้เลขสามตัวก่อนว่าสั่นเพิ่นว่าเพิ่นกะ มันบ่เข้าค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ให้ปล่อยโลดว่าสั่นปล่อยโลด แต่ว่าตัวเน้นสิอั่นเน้นให้คนที่อั่นที่เขากลุ่มนะคะ เพิ่นเพิ่นบอกมานะคะมื้อนี้บ่ได้ออกไปข้างนอกก็เลย <laughs> ก็เลยมาพ้อ เอฟ ซี ค่ะ มาพ้อ อันผู้ลางคนว่าเน็ตดีแล้วการเป็นหยังคือบ่ลงดูว่าซั่นอ่า เน็ตลงลงเน็ตได้แล้วค่ะ ลงลงคลิปได้แล้ว เน็ตอยู่บ้านป้ากุลค่ะ ลงคลิปได้แล้วบ่ต้องแล่นเข้าไปบ้านผู้อื่นค่ะ <laughs> ถ้าลงลงเน็ตโทรศัพท์ธรรมดามันมันช้าค่ะ ถ้าถ้าอั่นถ้าคลื่นบ่บ่แรงนะคะ ถ้าคลื่นบ่แรงก็มันก็ช้ามันก็โทรศัพท์มันร้อนมันก็เลยบ่ค่อยสำเร็จปานใดค่ะ ก็เลยต้องเอาบัดนี้สะดวกแล้ว เพราะว่าเสาเพิ่นมาลงวัดอาจารย์ไข่นี่ค่ะ ใกล้ๆนี่ ประมาณบ่ถึงกิโลค่ะ กิโลหนึ่งนี่แหละค่ะบางทีสิบ่ถึงหรอกค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะก็เลยมาคุยกันค่ะ ไอ้เลขเลขมีที่มาเพิ่นให้อั่นห้าแปดค่ะ เพิ่นให้ห้าแปดมาค่ะ แต่กะผู้ให้ห้าแปดให้เจ็ดห้าแปดค่ะ เพิ่นให้เลขสามตัวมาเจ็ดห้าแปดค่ะ แล้วก็ตัดสองตัวนำก็ได้ค่ะเจ็ดห้าแปด ก็เว้าสู่ฟังเนี่ยค่ะแต่ว่าบ่ได้โชว์บ่โชว์ดอกค่ะ ไอ้เว้าสู่ฟังค่ะแต่ว่าตัวนี้สิลงในไลน์ไลน์ ในไลน์กลุ่มที่ เขามา เสียเงินนะคะ เขามาเสียเงินน่ะ แต่ว่าก็วันนี้ก็บอกบอก บอกเลขสามโตค่ะแต่ว่าให้ไปตัดออกก็ได้ผู้ใดสีนี่ เจ็ดห้าแปดค่ะเพิ่นให้มาเจ็ดห้าแปดค่ะ เจ็ดห้าแปดค่ะ ก็เลยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังค่ะหาผู้ใดอยากจับไว้ค่ะ อยากจับรัฐบาลไว้ค่ะ หามัน มันมันมันมีตัวเลือกหลายตัวเนาะค่ะมันมีสามตัวเลขท้ายสามตัวเลข ท้ายสองตัวค่ะมันมีมันมีหลายค่ะ เจ็ด ห้าแปดค่ะเพิ่นให้มาเจ็ดห้าแปดค่ะ ก็เอาไปจบๆแนมๆเบิ่งค่ะ เลขวิ่งเลขวิ่งเพิ่นก็ให้มาเจ็ดกับห้าค่ะ เพิ่นให้มาเจ็ดกับห้าค่ะเลขวิ่งเลขวิ่งป้ากุลนะคะเจ็ดกับห้านะคะ ค่ะเจ็ดกับห้าค่ะ สายของเลขมีที่มานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าสายของเกวันบ่ทันได้บ่ทันได้เว้าค่ะ ค่ะ บ่ได้ออกไปไสก็เอาอยู่บ้านนี่ล่ะยาวอยู่บ้านนี่ล่ะ <laughs> ค่ะบ่รู้ว่ารอบนี้สิเป็นจั่งใดค่ะเข้าได้แม่ค่ะให้ เอฟ ซี ได้เงินแน่ค่ะ ป้ากุลก็อยากให้เขาอยากให้เขาค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าป้ากุลยังบ่รู้เลยค่ะว่าเลขดังมาจากเลขเลขดังเขาเจ้ามาตัวใดค่ะ บ่ได้บ่ได้เสวนาเรียงเลขค่ะ <laughs> เสแต่ว่าเวนาว่านาแต่ว่าเรียงผาค่ะ เสวนาแต่เรียงผาแล่นตามหน้าตามหลังอยู่ค่ะ โอ้ยเนาะ คืออยากดีดถ้าผู้โทรศัพท์นี่ก็ได้ค่ะ ว่าสิไปถ่ายผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าจ่าซื่อๆบ่ได้ไปก็เอาเจ้าของนี่ล่ะ ค่ะเพราะ เอฟ ซี บ่ลืม อ่า หวยของอัน อาจารย์ไอ้ดวงตาปริศนากะ กะสิได้อันแน่นให้ลงอยู่ค่ะที่ได้ถามเพิ่นอยู่ค่ะที่ได้โทรถามเพิ่นอยู่เด้อค่ะเด้อโทรให้ถามเอาก็ได้ดอกของอาจารย์ ดวงตาปริศนานะคะ แต่ว่า งวดที่แล้ว ของเพิ่นบ่เข้าค่ะ แต่ว่างวดก่อนๆเพิ่นเข้าอยู่ค่ะ ของไอ้งวดงวดตะกี้นี่ก็คือ ของไอ้อาจารย์ไข่เข้าแตกสามโตนะคะ แตกสามโต แต่ว่ามันมันบ่เป็นตัวตรงค่ะ มันเป็นวินเอาค่ะ เป็นตัวโตดค่ะ เป็นตัววินค่ะ มือมือสุดท้ายที่เพิ่นเพิ่นเน้นให้นะคะ ตัวแต่คนมีโชคนะซื้อก็ซื้อตรงๆโพดบ่ซื้อ <laughs> บ่ซื้อวินค่ะบ่ซื้อวินคนมีโชคโอ้ยหน้าจืดซ้ำดำอยู่นี่โอ้ย เพิ่นมั่นใจคักโพดค่ะเพิ่นมั่นใจคัก เพิ่นก็เป็นแต่จั่งซั้นค่ะ อันผู้โทรมากะขอโทษได้รับสายนะคะ ผู้ใดโทรมาค่ะ ขอโทษผู้ใดรับสายค่ะ คอมเมนต์มากกับบ่ทันได้อ่าน ค่ะ <laughs> จักสิเว้าอีหยังเนาะค่ะจ้อยจะได้สิบนาที <laughs> อืมอ๋อคุย เออ ไอ้มื้อมื้อวานนี่คุยโทรคุยอยู่กับป้าอ๋ออยู่ค่ะ โทรคุยกับป้าอ๋ออยู่ค่ะเพิ่นเพิ่นสิมาบ้านอยู่ว่าซั่นจักเพิ่นสิมามื้อใดลูกเพิ่นสิมาส่งมื้อใดค่ะ <laughs> ผู้ใดว่าอยากเห็นป้าอ๋อกับป้ากุลคุยกันน่ะพยายามอยู่ค่ะคันเพิ่นมาก็สิพยายามเข้าไปคุยกันกับเพิ่นอยู่ค่ะ <laughs> คุยกันนัวหัวม่วนไปนะคะ <laughs> ฟังป้าอ๋อนะคะ ก็สิอั่น ได้เว้าให้ฟังค่ะเพิ่นแต่ถามถามเลขสูตรเพิ่นอยู่ค่ะ ถามเลขสูตรเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดสูตร ได้ตัวใดค่ะสิได้เอามาลงให้ เอฟ ซี อยู่เพิ่นก็สิเฮ็ดให้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ เจ้าของเพิ่น เพิ่นขี้คร้านแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านลงแล้วว่าซั่น <laughs> ก็คือดีดไปจั่งซี้เนาะบาดนี้ค่ะ ก็อันคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ โทรศัพท์มันดีดจั่งใดดอก เอาคือจั่งลบแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ็ด ห้าแปดนะคะ เลขมีที่มาค่ะ